ราศีกุมในเดือนธันวาไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะไพ่บอกว่าคุณจะทำอะไรจะลงทุนหรือทำอะไรทุกๆอย่างในชีวิตให้หาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ อย่าผลีผลามลงทุนอะไรหรือทำอะไรไป จะเสียหายได้นะคะ ในส่วนของความรักไพ่จะบอกว่าในส่วนของความรักก็คือระวัง เจอรักซ้อน คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากมีความรักอยู่แล้วก็มีความรักเข้ามาอีกนะคะ หรือไม่ก็รักของคุณมีโอกาสสดใสได้เดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างประเทศไปกับคนรักหรือคนที่อยู่ในวงงานเดียวกันเข้ามาชอบคุณก็ได้นะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือ ให้ระวังการทะเลาะกับ เด็กหรือ คนที่มามีอายุน้อยกว่าเราระวังเรื่องความขัดแย้งกับลูกน้องบริวารหรือลูกหลานตรงนี้นะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี